สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เรามาชมกระเป๋าหนังจระเข้สวยๆกันนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะน้องเอ๋นำกระเป๋าคาดเอวคาดอกสะพายข้าง หนังจระเข้งานแฟชั่นมาอัปเดตให้พี่ๆได้ชมกันนะคะสำหรับรุ่นนี้เนี่ยใช้งานได้หลายรูปแบบเลยค่ะพี่ๆคะคาดเอวออกมาแล้วก็สวยมากนะคะ เริ่มต้นที่สีดำบริเวณกระดูกกลางหางจระเข้แท้100 ล้านเปอร์เซ็นต์นะคะพี่ๆค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวน้องเอ๋จะให้ขนาดแล้วก็ราคานะคะสำหรับตัวนี้ขนาดกว้าง 7 นิ้ว สูง 5 นิ้ว หนา 2 นิ้ว แค่เป็นงานหนังวัวนะคะพี่ๆค่ะก็หลายพันบาทแล้วนะคะ ถ้าเป็นงานแบรนด์นะหนังวัวไซส์ประมาณนี้ 70,000 กว่าบาทแล้วนะคะ น้องเอ๋จัดให้พิเศษหนังจระเข้บริเวณกระดูกกลางหาง รุ่นนี้ 1,500 บาทเท่านั้น เป็นราคาที่ถูกมากพี่ๆค่ะ ถ้าพี่ๆสนใจสินค้าในคลิปวิดีโอนี้แคปภาพแล้วทักแชทได้เลย ฝากชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ ต้องการเก็บเงินปลายทางหรือว่าโอนเงินก็สามารถแจ้งได้เลยนะคะสำหรับพี่ๆที่รับชมน้องเอ๋ทาง YouTube นะคะน้องเอ๋จะทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้ทุกคลิปนะคะเมมเบอร์น้องเอ๋เสร็จแล้วทักหาน้องเอ๋ทาง LINE ได้เลยนะคะ 1,500 บาทนะคะจะมีสายสะพายให้ 2 เส้น นะจะมีสายเข็มขัดนะคะ แล้วก็จะมีสายโซ่ ตัวสายโซ่แบบนี้นะคะพี่ๆค่ะสามารถใช้งานแบบสะพายข้างหรือ cross body ได้เลยคือใช้งานแบบไหนก็สวยแล้วก็น่ารักน่ารักน่ารักมากๆเลยนะคะ ดูใกล้ๆนะคะพี่ๆค่ะด้านหน้าเป็นบริเวณกระดูกกลางหางนะคะลำตัวนะคะเป็นหนังวัวนะคะมีสายสะพาย2เส้นตัวนี้ detail ค่อนข้างเยอะนะคะ เห็นใบน้อยๆอย่างนี้เนี่ยไหนจะสายสะพายนะคะ ไหนจะสายเข็มขัดนะคะ ซับในเป็นหนังวัวนะคะ ซับในเป็นหนังวัวแบบนี้นะคะพี่ๆค่ะ1,500 บาท มีบริการเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ ถ้าพี่ๆสนใจทักมาได้เลยนะคะ แล้วก็จะมีของแถมให้ทุกออเดอร์นะคะ ของแถมช่วงนี้จะเป็นซองจดหมายนะคะ สวยๆจุกๆกันไปเลยนะคะ สีที่หนึ่งนะคะก็คือสีดำขออนุญาตถอดออกก่อนนะ สีดำบริเวณกระดูกกลางหางนะคะ พี่ๆค่ะรุ่นนี้ก็สวยและใช้งานดีมากๆเลย ต่อไปนะคะน้องเอ๋จะให้ชมเป็นบริเวณกระดูกกลางหางเป็นสีแดง อันนี้จะใช้งานแบบ คาดอกให้ดูอู้ยสวยแซ่บมากพี่ๆค่ะ สวยแซ่บมากจริงๆ 1,500 บาท ราคาถูกเวอร์ดีไซน์ตัวนี้นะคะ ก็คือจะเป็นทรงของกุชชี่นะคะ พี่ๆค่ะก็มีความสวยมีความเรียบหรูเอาไว้ใส่โทรศัพท์มือถือ ดูความหนานะคะ ตัวนี้หนา 2 นิ้ว สามารถใส่เครื่องสำอางนะคะข้าวของเครื่องใช้พวงกุญแจแล้วกุญแจบ้านได้เลยนะคะ พี่ๆค่ะ อุ้ยสวยมากเลยค่ะ สีแดงพี่ๆค่ะดูนะ ถ้าเกิดสีแดงเนี่ยใช้งานเป็นแบบสะพายข้างหรือ cross body อย่างเงี้ยนะคะ ก็สวยงามมากๆเลยเห็นไหมเห็นไหมโอ้โห เป็นรุ่นที่แบบดีไซน์สวยมากแฟชั่นมากๆเลยค่ะ อันนี้ก็ใช้งานเป็นแบบคาดอกนะคะ ทีนี้น้องเอ๋ก็จะใช้งานเป็น cross body ให้พี่ชมนะคะว่ารุ่นนี้เวลาสะพายออกมาแบบใช้สายโซ่ พี่ๆค่ะดูค่ะ ใช้งานแบบสายโซ่ก็สวยนะคะ อุ๊ยสวยเลิศมากเลย 1,500 บาทสำหรับกระเป๋าหนังแท้นี่เป็นราคาที่ไม่แพงเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโชว์ด้านหน้าเป็นกระดูกจระเข้แบบเก๋ๆเลยค่ะ ต่อไปนะคะ บริเวณ หัวกะโหลกมีไหม
ไม่มีค่ะ
อ๋อมีแค่กระดูกกลางหางเหรอคะหัวกะโหลกเราหมดแล้วใช่ไหมมีแต่ดำกับแดงนะคะพี่ๆค่ะมีแค่2สีนี้เลย สนใจทักมาหาน้องเอ๋ได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปวิดีโอค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ